สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้าซึ่งวันนี้เนี่ยหญิงจะพามาชมกับรถยนต์คันนี้เลยค่ะคันนี้เนี่ยเป็น Mitsubishi Xpander นั่นเองนะคะคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะและที่สำคัญคันนี้เป็นปี 2019 นั่นเองคันนี้เป็นรถใช้น้อยนะคะไมล์เพียงแค่ประมาณ 50,000 กิโลเช็คศูนย์ตลอด ติดสีเดิมทั้งคันเลย รถจะสวยขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
นี่นะคะค่ะ
ก็จะเป็นกระจังหน้าที่มาจากทางศูนย์นะคะ แล้วก็ติดตัวอักษรคำนี้คำว่า Xpander แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ กระจังหน้าก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ สเปคเดิมจากศูนย์เลยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ทางถัดไปนะคะ ถัดไปเนี่ย คันนี้นะคะก็จะมีทั้งตัดหมอกด้วยเนาะ ก็คือจะให้มาครบหมดแล้วนะคะ หน้ากระจังเนี่ยก็ดูแบบพรีเมียมมากๆเลยนะคะ นี่เลยถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของล้ออัลลอยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นล้ออัลลอยสเปคเดิมจากทางศูนย์เลยนั่นเอง คันนี้เป็นขนาด 16 นิ้วนะคะ คันนี้เป็นรถติดสีเดิมสีเทานั่นเอง มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองด้านข้างเลยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วเราก็มาเปิดดูภายในตัวรถกันนะคะ หลังจากที่เราเข้ามาภายในรถแล้วนะคะ คุณลูกค้าก็คือคันนี้เนี่ยภายในนะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็ตกแต่งมาอย่างดูแบบพรีเมียมมากๆเลยนะคะ คันนี้เนี่ยก็จะมี Kevlar ตัดกับตรงนี้เป็นหนังสีดำนะที่เห็นด้านบนตรงนี้เนาะขอบๆเนี่ยเป็นหนังสีดำแล้วก็มี Kevlar ตัดนะคะ ตัวเบาะเองเนี่ยคันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าไม่ช้ำเลยนะคะคุณลูกค้าเพราะว่าเบาะหนังเนี่ยอยู่ในสภาพดีมาก ไม่มียุบไม่มีทรุดหนังเนี่ยไม่มีแบบรอยย่นเลยเห็นไหมคะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะแล้วช่องเก็บของเนี่ยต้องบอกว่าเยอะมากๆนะคะ ใครที่หารถ ที่ต้องบอกว่า เป็นสไตล์ครอบครัวขนาดไซส์มินินะคะหญิงขอนำเสนอคันนี้เลยนะคะ ได้ปีใหม่เครื่องยนต์เนี่ยถือว่าคล่องตัวเลยนะ แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction ที่สำคัญนะ คันนี้เป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งนะคะ แอร์เนี่ยก็มีครอบคลุมทั้งคันเลย ก่อนที่ เราจะมาดูเลขไมล์กัน เดี๋ยวหญิงจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะคะ อย่างที่หญิงแจ้งว่าคันนี้เนี่ยมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยเนาะ ก็คือคันนี้มี book service อะไรให้หมดเลยนะ แต่ว่าอันนี้หญิงจะให้ดูเบื้องต้นก็คือจะเป็นป้ายห้อยคอเห็นไหมคะ มีเข้าเช็คศูนย์ทุกระยะเลย อันนี้ที่ 20,000 โล 30,000 โลนะ 50,000 โลนะ แล้วก็คืออันนี้เนี่ยก็คือเป็นใบนัดหมายครั้งถัดไปนะคะ ก็คือให้เข้าอีกทีหนึ่งเนี่ย ที่ระยะ 60,000 กิโลนั่นเองนะ แต่ว่าคันนี้เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์พร้อมกัน เดี๋ยวหญิงจะสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนนะคะ เลขไมล์คันนี้เนี่ยอยู่เพียงแค่ 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า คันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ แล้วคันนี้เนี่ยอย่างที่หญิงแจ้งว่าเป็นรุ่นท็อปสุดนะ ออปชันก็จะมาครบหมดแล้วนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะ อันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของวางโทรศัพท์รับโทรศัพท์ แล้วก็เป็นโหมดเครื่องเสียงต่างๆนะ ส่วนมาทางด้านขวามือ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Cruise Control นะคะ แล้วก็ มี Engine Start มาให้แล้วนะคะ นี่เลยมีระบบความปลอดภัยมาให้แล้วนะคะ คือต้องบอกว่าออปชันคือมาครบหมดแล้วนะ เดี๋ยวหญิงจะสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังก่อนนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยเสียงเครื่องแบบ นิ่มๆเลยนะคะ รถใช้น้อยมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ นี่เลยเวลาเราสตาร์ทเครื่องนะคะ หน้าปัดก็จะขึ้นมาเป็นสไตล์นี้เนาะ แล้วก็มีตัวหน้าจอมาให้แล้วนะคะ คันนี้เนี่ยพอสตาร์ทเครื่องเขาก็จะขึ้นเป็น Mitsubishi Motor นะคะ และก็คันนี้นะคะ คุณลูกค้าหญิงแถมตัวนี้ไปให้ด้วยเลย เป็น กล้องบันทึกการเดินทางหน้ารถนะคะ คันนี้นี่ต้องบอกว่าถึงขนาดจะจิ๋วแต่รับรองแจ๋วแน่นอนนะคะ นี่เลย พลาสติกตรงม่านด้านหน้าเนี่ยก็ยังไม่ได้ลอกออกนะคะ ม่านกันบังแดด ยังไม่ได้ลอกออกนะคะ นี่เลยแล้วคันนี้เนี่ยภายในก็เป็นแอร์อัตโนมัติให้แล้วเนาะนี่ แล้วก็คันนี้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นท็อปสุดออปชันก็มาครบหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบหน้าจอต่างๆ แล้วก็มาพร้อมด้วยกล้องถอยหลังหมดแล้วนะ แล้วก็นี่ค่ะเป็น book service นั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ อย่างที่หญิงแจ้งว่าคันนี้มีประวัติเช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ให้หมดเลยนะ ใครเอาไปใช้งานเนี่ย สามารถดูแลต่อได้เลยนะ ก็คือเนี่ยเห็นไหมคะ 10,000 โล อันนี้เป็น 20,000 โล แล้วก็ อันนี้ก็คือจริงๆเป็นรอบ 30,000 นะคะ เป็นรอบ 30,000 โลเนาะ แล้วก็ถัดมาก็เป็น 40,000 โล ถัดมาก็เป็น 50,000 โลนะคะ ครั้งถัดไปเนี่ยก็คือใบเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือเข้าอีกทีก็คือ 60,000 กิโลนั่นเองเนาะ ใครเอาไปเนี่ยก็ดูแลรักษาต่อได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ประวัติครบมากๆนะคะ นี่มีให้ทุกอย่างนะคะ รับประกันเรื่องไมล์แท้นะคะ รับประกันตัวถังชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อทุกกรณีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรีโมทเนาะ รีโมทเครื่องเสียงนะคะ เอกสารที่มาจากของป้ายแดงเนี่ยก็มีให้ครบหมดนะคะ อันนี้เป็นสมุดคู่มือ การเข้ารับบริการนะคะ แล้วก็คู่มือการใช้รถด้วยเนาะ
นี่ใครซื้อสดก็แถมประกัน
และก็อันนี้นะคะ ถ้าใครซื้อสดเนี่ย หญิงก็แถมไปพร้อมตัวนี้เลยนะ เป็นประกันภัยชั้นหนึ่งเนาะ
หมดปีหน้า
หมดอีกทีหนึ่งเนี่ยก็คือวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นั่นเองนะคะ ก็ใช้ได้อีกประมาณปีหนึ่งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถัดมานะคะ เราไปชมในส่วนของด้านหลังกันก่อนดีกว่า อันนี้ให้ดูในส่วนของตัวคอนโซลเบื้องต้นก่อนนะคะ นี่เลยก่อนที่เราจะไปชมตอนหลังกัน เดี๋ยวเราจะไปชมด้านหลังกันว่า รถคันนี้เนี่ยกว้างขนาดไหนนะ ถึงแม้จะเป็น มินิ SUV นะ แต่ต้องบอกว่าใครใช้ไปเนี่ยคุ้มมากๆค่ะ ประหยัดน้ำมันด้วย เพราะว่า CC ก็ไม่ใหญ่เกินนะคะ ต่อภาษีถูก เดี๋ยวเราไปชมตอนหลังกัน ต่อภาษีถูกใช้งานได้ครอบคลุมหมดเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็น 7 ที่นั่งเลย นี่ เห็นไหมหญิงนั่งเนี่ย คือหญิงเป็นมาตรฐานผู้หญิงไทยนะคะ ก็คือสูงประมาณสัก 159 เนาะ ความสูงประมาณนี้ หญิง เว้นระยะด้านหน้าเนี่ยคือยังเหลืออีกเยอะมากเห็นไหมคะ อันนี้หญิงไม่ได้ปรับเบาะเอนด้านหลังหรือยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ อันนี้ก็คือตัวเดิมเลยนะคะ นี่เลย กว้างมากแล้วแอร์ก็คือจะมีช่องแอร์ให้ตรงนี้หมดเลยนะคะ นี่เลยอะค่ะ แถวที่ 2 เสร็จนะคะ ก็ยังมีแถวที่ 3 ด้วยนะคะ แถวที่ 3 ด้วยนะ เวลาไปไหนมาไหนกันเนี่ยก็คือไปกันได้ครบ 7 ท่านเลย ประหยัดน้ำมันดูแลรักษาง่ายต่อภาษีถูก คันนี้เอาไปใช้คุ้มแน่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตอนหลังกันนะคะ คันนี้ติดสีเดิมทั้งคันเลยนะคะ ติดสีเดิมมีประวัติเช็คศูนย์ไมล์แท้เพียง 50,000 กิโลเท่านั้น ดีไซน์เนี่ยก็เป็นทรงแบบเขาเรียกว่าเป็นทรงแบบดูสปอร์ตดูหรูหราด้วยนะคะ แล้วสีนี้เองเนี่ยก็เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายนะคะ เป็นสียอดนิยมเลยนะคะ คุณลูกค้าต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นสีที่อมตะฆ่าไม่ตายเลยสีนี้เนาะ นี่เลยนะคะ ไฟท้ายก็มีความโฉบเฉี่ยวอยู่เนาะ แล้วก็มีเห็นไหมคะ มีคำว่า Xpander มาแบบนี้เลย อันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของตรงด้านท้ายก่อนนะ พอเราชมด้านท้ายเสร็จเองเปิดให้ดูด้านในนะคะ <laughs> นี่ ลืมแจ้งไปเลยว่าคันนี้เนี่ยหญิงแถมตัวนี้ให้ด้วยนะ ก็คือเป็น พรมเข้ารูปทั้งคันนะคะ คันนี้เนี่ยถ้าเป็นพรมแบบนี้ถ้าไปตัดเองก็ ต้องบอกว่าประมาณถ้าเป็นรถไซส์นี้น่าจะประมาณสัก 3-4 พันหรือ 4-5 พันประมาณนี้นะคะ หญิงจำราคาไม่ได้แล้วก็คือเนี่ยให้ทั้งคันเลย ทั้งด้านหน้าตอนกลางตอนหลังมีให้ครบหมดเลยนะคะ แล้วก็ ด้านท้ายเนี่ยนอกจากเราจะวางของในส่วนตรงนี้ได้แล้วนะคะ พอเปิดขึ้นมาเห็นไหมคะ มีช่องเก็บของที่แบบว่าสามารถวางของที่อาจจะเป็นของมีค่าหรืออะไรก็แล้วแต่ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่อยากให้แบบคนอื่นเห็นอะไรเงี้ยเราก็ซ่อนไว้ตรงนี้ได้เนาะนี่เลยค่ะ เบาะเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนหลังก็คือเขาเป็น3แถวใช่ไหมคะเบาะตอนหลังถ้าเราไม่ใช้งานเนี่ยเราก็แค่ดึงแล้วก็ผลักลงมาแบบนี้ ตอนหลังเนี่ยก็สามารถวางของได้ยาวเลยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเรานั่งกันแค่2แถวหน้านะ คือต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถอเนกประสงค์มากๆค่ะคุณลูกค้า ใครหาอยู่เอาไปใช้เนี่ยคุ้มมากๆ คันนี้เป็นปี 2019 นะคะ แล้วก็นี่เดี๋ยวหญิงให้ดูตรงนี้นิดนึง คันนี้เนี่ยอย่างที่หญิงแจ้งว่าคันนี้ก็คือตะเข็บเดิมเห็นไหมคะ เม็ดอาร์คเดิม อันนี้ก็คือท้ายเดิมหมดนะคะ หัวน็อตเดิมหมดนะ ที่หญิงบอกว่าเป็นสีเดิมนะคะ เม็ดอาร์คเดิมหมดนะ ฝาท้ายไม่มีการเปลี่ยนไม่มีรอยโดนไขใด ๆ เลยนะคะ ประตู 4 บานไม่เคยมีการรอยเปลี่ยนนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ากล้องจะซูมเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ สีแต้มที่มาจากของฝาท้ายตอนป้ายแดงเนี่ยก็คืออยู่ครบหมดเลยนะ ฝากระโปรงหน้าไม่เคยเปลี่ยนนะคะคันนี้คือชิ้นเดิมที่มาจากโรงงานทุกชิ้นนะคะ รับประกันได้ซื้อรถกับที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราสบายใจได้นะคะ เรารับประกันเรื่องตัวถังชนหนักพลิกคว่ำ จมน้ำตัดต่อให้ทุกกรณีเลยนะคะ แล้วคันนี้เองเนี่ยเราก็รับประกันเรื่องของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ไม่ว่าคุณลูกค้านะคะ จะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะ ซึ่งช่วงนี้หลายท่านบอกว่าเอ้ยกังวลน้องหญิงพี่ไม่อยากขึ้นมาดูรถจริงเลย ถ้าไม่อยากดูขึ้นมาดูรถจริงนะคะ คุณลูกค้าสามารถดูรายละเอียดของตัวรถจากทางคลิปนี้ได้เลยนะคะ และหากต้องการรูปหรือข้อมูลตรงไหนเนี่ยเพิ่มเติมก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะ แล้วหลังจากที่ ดูรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่บ้านเลยนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านเลย เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เรามีบริการจัดส่งให้ถึงที่บ้านอีกเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าไม่ต้องเดินทางออกมาถึงที่กรุงเทพเลยนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รถยนต์สวยๆ สภาพเดิมๆ ไมล์น้อยๆ มีประวัติเช็คศูนย์แบบนี้ไปใช้งานเลยค่ะ คราวนี้ก็มาถึงในส่วนของไฮไลท์สำคัญแล้วนะคะ คุณลูกค้า คราวนี้เนี่ยหญิงจะมาแจ้งในส่วนของราคาพิเศษนั่นเอง คันนี้นะคะ ราคาปกติเนี่ยหญิงตั้งอยู่ที่ 699,000 บาทนะคะ คุณลูกค้า แต่ว่าวันนี้สำหรับคุณลูกค้าของหญิงที่มาจากทางช่องทางออนไลน์นะคะ วันนี้หญิงเน็ตราคาลงไปให้เหลือเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า เท่านั้นยังไม่พอนะคะ คันนี้เนี่ยเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ไม่ต้องใช้เงินในการดาวน์รถเลยนะคะ ก็สามารถ ใช้รถสภาพสวยๆแบบนี้ได้เลย และก็จะผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณ 12,000 กับหลักสิบเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า อันนี้ก็คือหญิงคำนวณให้ที่ 72 งวด และเป็นตัวดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะ ต้องที่นี่เลยนะคะร้าน 19 โพธิ์ศรีทองรถมือ 2 ของเรานั่นเองนะคะ และหากคุณลูกค้าที่สนใจรถยนต์คันนี้สามารถทัก inbox เข้ามาหรือโทรเข้ามาสอบถามหญิงที่เบอร์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ต้องการข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติม หรืออยากจะให้เราไปจัดส่งหรือเซ็นไฟแนนซ์ที่จังหวัดไหน โทรเข้ามาแจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะจากลากันไปในวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้นะคะ ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะคะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยหญิงต้องขอตัวไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามกันนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย